สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับเรายังอยู่ในเกม God's Basement ซึ่งนี่คือคลิปที่ ห้า แล้วนะครับ เราเพิ่งมาถึง chapter หก เท่านั้นความกดดันที่ได้รับจาก part ที่แล้วหนักหน่วงมากๆเรารับรู้ถึงเรื่องราวสมัยเด็กก็คืออันนี้ชัวร์ๆแล้วล่ะคุณย่าเราเนี่ยฆ่าพ่อแม่เราแล้วเอาเราไปเลี้ยงแต่ถึงแม้จะได้เลี้ยงดูเราแล้วก็ตามนะครับความเศร้าของคุณย่าความทุกข์ในใจคุณย่าในอดีตก็ยังไม่หายไปความรู้สึกผิดต่างๆก็ยังไม่หายไปแล้วมันทำให้คุณย่าเกิดอาการหลอนๆแปลกๆซึ่งล่าสุดอะ เราอยู่ในวัยมัธยมและมัธยมปลายนะครับกำลังเรียนหนังสือก็ต้องแบ่งเรื่องเรียนแบ่งเรื่องดูแลย่าด้วยเรารู้ว่าย่าป่วยเป็นอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมดูแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเลอะเลือนเลอะเลือนแปลกๆแต่มันมีมากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมาเช็คกันนะครับโหลดเกมใน chapter หก ขึ้นมาครับวันนี้จะได้ค้นพบความลับเพิ่มเติมชีวิตปูมหลังก่อนที่เราจะเสียชีวิตว่ามันมีอะไรกันแน่กับคุณย่าคนนี้ถึงได้ตามมาจองล้างจองผลาญหลอกหลอนกันได้หนักหน่วงขนาดนี้นะครับมาฮะและแน่นอนนะครับเล่นเกมอะไรหนักๆขนาดนี้ใส่แว่นกรองแสงไว้สักนิดนึงก็ดีนะครับไม่งั้นปวดตาแย่แค่ดูก็เครียดแล้วไม่อยากให้เครียดเกินไปใส่แว่นกรองแสงนะครับมันจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะลดภาระทางสายตาเรากันแสงสีฟ้าและสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับบอกชื่อนัทปิ่นโตไปลดหนึ่งร้อยบาททันทีอย่าลืมไปซื้อนะครับแว่น OPHTUS พี่ต้องใส่ครับเกมแม่งก็มืดแม่งก็มีแสงแวบๆๆตลอดมาเรายังอยู่ที่ทางสามแพร่งนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วหลุดไม่พ้นจากตรงนี้อ่ะแต่คือเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าไปทางไหนต่อได้ครับ ประตูซ้ายล็อก ประตูขวา เนี่ยฮะ ภาระ <laughs> ทางสายตาและจิตใจด้วยประตูกลางเปิดไม่ได้รอบนี้ให้มาทางขวาครับ โอ้ยมืดแท้เหลา แล้วมันเป็นห้อง ดูทีวีครับ อีกแล้วอ่ะจะได้คุยกับโอเปอเรเตอร์ไหมโอเปอเรเตอร์ก็ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยกับสิ่งที่เรียกตัวเองว่าโอเปอเรเตอร์แล้วนะครับตรงนี้มีเอกสารหยิบขึ้นมาอ่านฮะตอนนี้ฉันเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของฉันแล้วสถานการณ์ของคุณย่าเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนี่เธอจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอหวังว่าคงไม่นะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าฉันเรียนจบมหาลัยแล้วล่ะใครจะดูแลคุณย่าอะคือตอนนี้ที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ฉันแทบจะละสายตาจากคุณย่าไม่ได้ด้วยซ้ำแค่สองวิ เธอก็ทำลายข้าวของแล้วอะตอนนี้ฉันเรียนอยู่ม หก แล้วฉันยังมีเวลาเหลือนิดหน่อยก่อนที่ฉันจะเข้าไปเรียนมหาลัยหวังว่าจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้นะ คือเราก็เริ่มเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนี่อยู่กับคุณย่ามาจนโตจนจะจบม หก จนจะเข้ามหาลัยแล้วแต่ว่าเริ่มกังวลว่าถ้าจบมหาลัยหรือไปเรียนมหาลัยใครจะดูแลย่าเพราะตอนนี้อาการย่าหนักมากละสายตาสองวิคือทำลายข้าวของ ต้องเกมนี้ต้องสังเกต ดีๆต้อง ทีวีมันกดไม่ได้นะครับเปิดปิดไม่ได้ ประตูบานนั้น ไปต่อได้ครับ แต่การไปต่อนี่ แสดงทาง ทางซ้ายก็มีทางไปมีตู้ มีประตู เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่าเนี่ยคือทางเดียวกับทางขวา ที่เราเห็นแค่ มันย้อนสอนกันเป็นสี่เหลี่ยม ไอ้ห่า กูต้องไปทางไหนเนี่ยลองไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ มันคงจะเชื่อมกันไหมเชื่อมกันนะ รูปภาพที่เห็นก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่เป็นภาพเดียวกันหมด ย้ำว่าเป็นภาพเดียวกันหมดเพียงแต่แจกันที่วางบนโต๊ะเป็นคนละสีคนละแบบ ลิ้นชักเปิดไม่ได้ ตรงนั้นมีห้องปิดตายและมีอีรูปปั้นลานั่นอยู่อีกแล้วครับไม่ใช่รูปปั้นตุ๊กตาฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นของเล่นที่คุณย่าเราให้เราไว้เล่นตอนเด็กๆแจกันสี่อันไม่เหมือนกันเลย โอ๊ย อะไรอ่ะ ห้องนี้เปิดไปต่อได้ แต่ผมขอเช็คประตูไม้ก่อนนะ เทียนจุดไม่ได้ครับ ประตูนี้ล็อก ลองจับตาดูตุ๊กตาตัวนี้สักหน่อยไหมเผื่อว่า จะมีอีเวนต์เกิดขึ้น ถ้าไม่ พี่นัทจะขออนุญาตไปจากที่นี่ ก่อนนะครับ เป็นทางตรง ตรงยาว กลับมาที่สามแยกอีกแล้วฮะ ผมเชื่อว่ายัง หลักๆรอบนี้น่าจะอยู่ที่ห้องทางขวาครับ แล้วมันจะกลับไปที่เดิม ก็คือห้องทีวี แต่ เอกสารอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นั่นมันคือบริเวณทางเดินที่เมื่อกี้เราเดินผ่านที่มีแจกันตั้งอยู่ถูกไหมครับมีอะไรอ่ะ ขออ่านเอกสารก่อนนะ เอาละครับตอนนี้เข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วของไฮสคูลได้เวลาเริ่มคิดแล้วว่าจะเกิดอะไรหลังจากนี้ตอนนี้ฉันมีการขอทุนการศึกษาไปบ้างนิดหน่อยซึ่งมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของฉันได้ทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของการเดินทางเรื่องค่าห้องค่าเช่าต่างๆที่ฉันจะต้องใช้ในการร่ำเรียนนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ปัญหาเดียวของฉันก็คือคุณย่าเราไม่มีญาติหลงเหลืออยู่แล้วและไม่มีใครคิดจะรับเธอไปดูแลด้วยนอกจากฉันนี่ฉันจะต้องดูแลเธอไปตลอดชีวิตที่เหลือของฉันอย่างนั้นเหรอและคำตอบก็คือใช่ครับเพราะว่าสถานการณ์ของเธอแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆผมรู้นะว่านี่มันเป็นการแบบเห็นแก่ตัวแต่ ตอนนี้ผมรู้สึกรู้สึกแย่ครับ bitter คือขมอ่ะ คือรู้สึกขมขื่นกับสถานการณ์ตอนนี้มาก ถ้าหากว่าฉันยังต้องเสียสละเพื่อความเป็นอยู่ของคุณย่าต่อไปแล้วก็หวังว่าจะมีทางออกเรื่องนี้สักทีนะ คือตอนนี้ยังหาทางออกไม่ได้ครับ ก็ยังภาวนาว่าจะมีตัวช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งมา มาแล้วครับ ตัวช่วย ไอ้เหี้ยแล้วย่าแม่งแบบถอยหลัง ทำไมมันมืดหายไปเรื่อยๆวะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ห้องข้างหลังกูนะนั่นน่ะ ย่าจ๋า ย่า ไปแล้วครับ ย่า แต่มีเสียงประตูมาแทนครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย งับเลย เฮ้ย ย่า ถ้าเป็นวิญญาณที่มองไม่เห็นคือเข้ามาแล้วแหละ ดูทรงอ่ะ โคตรเหี้ยเลยครับ กูต้องสวนออกไปใช่ไหม โอ้ย โอ้ย มันต้องมีอะไรกับแจกันสี่อันนี้แน่เลยว่ะ ผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ แล้วก็ห้องที่ถูกปิดตายนั่นด้วยอ่ะ กูต้องบนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอสัตว์อย่างหลอนเลยแม่งเอ้ย นั่นไงฮะ โอ้ย เสียง เสียงตามหลังมาเลยอะ เสียงแม่งลดต้นคอมาเลยอะ โคตรเหี้ยเลยอะ กลับมาที่ห้องทีวีรอบที่สามครับ ทุกครั้งที่เข้ามาชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเล็กๆอ้าวประตูล็อก ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย ชีวิตกูเปลี่ยนไปทุกครั้งที่กูอ่านชีต ยังไงครับ จะเอายังไงกับคุณย่าครับ รอบนี้ไม่ใช่โน้ตของเราแล้วครับ แต่มันเป็นโน้ตของคุณย่า คุณย่าบอกว่ากำลังหลงทางอยู่เหรอ จะหลงทางได้ยังไงล่ะ ถ้าหลานไม่มีที่จะไปอยู่แล้ว หลานกลัวงั้นเหรอ หลานตื่นตระหนกตกใจอย่างนั้นเหรอ หลานหมดหวังแล้วใช่ไหม หลานไม่มีพระเจ้าอยู่ในใจแล้วใช่ไหม จะหลงทางได้ยังไงถ้าเราไม่มีที่ไปครับ
Are you lost?
ไอ้เหี้ยเอ้ย
How can you be lost if you have nowhere to go?
แล้วมันพูดเหมือนกับเอกสารเลยครับ เสียงเนี้ย
Are you scared?
กลัวเหรอ
Are you frightened?
ตกใจไหมล่ะ
Are you without hope? Are you without God?
หมดหวัง เหรอ หมดศรัทธาแล้วใช่ไหม ไม่รู้ ปล่อยกูไปเหอะ รอบที่สาม without God แล้วนะ ทางไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นเนี่ยตอนเนี้ยจริงๆนะ อีห้องนี้ก็ ไม่เคยเปิดให้กู แล้วกูก็ต้องวนอีกรอบอย่างเงี้ยเหรอ นี่กูหลงทางจริงๆใช่ไหมเนี่ย สามแยกวะ ไอ้สัส โอ้โห รอบที่สี่ครับ ถามจริง หนักแล้ว ฉันมีข่าวดีแล้วอะตอนนี้ฉันได้รับเลือกให้เป็นนักเรียนทุนแล้วแต่ว่าข่าวร้ายก็คือฉันสามารถเลือกใช้ทุนนี้ได้กับมหาลัยที่ถูกระบุไว้เท่านั้นเนี่ยซึ่งสถานที่ทั้งหมดที่ให้มามันเป็นสถานที่ที่ไกลจากบ้านของฉันมากๆก็คือต้องย้ายไปเรียนไกลบ้านครับเพราะฉะนั้นฉันคงต้องย้ายออกจริงๆอะแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครจะดูแลย่าอีกต่อไปแล้ว และผมก็คงทิ้งคุณย่าไว้แบบนี้ไม่ได้ด้วยอะเธอทำอาหารไม่เป็นเธอออกไปซื้อของก็ไม่ได้ ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้อีกแล้วอะทุกวันนี้ฉันก็เป็นคนดูแลเธอมาตลอดเป็นคนดูแลมากกว่าที่จะเป็นหลานชายด้วยซ้ำอ่ะถ้าหากว่าฉันทิ้งเธอไปในตอนนี้เธอต้องตายแน่ๆตายจากการอดอาหารตายหรือไม่ก็ต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน่ะ สงสัยฉันจะไม่มีทางเลือกแล้วสินะมันไม่มีทางเลือกอะครับแต่แต่มึงจะทำอะไรเนี่ยถ้าพูดแบบคนปกติทั่วไปไม่คิดอะไรนอกกรอบก็คือ ก็คือไม่รับทุนครับแล้วก็ต้องหาที่เรียนใกล้ๆบ้านถูกป่ะเรียนมหาลัยใกล้บ้านไม่มีทางเลือกที่ว่านี้คือมึงจะทำอะไรเนี่ย สัตว์เริ่มเริ่มกลัวใจ แล้วว่าอดีตกูทำอะไรลงไปกันแน่ โอ้โหย ไม่มีทางเลือกแล้ว แล้วห้องนั้นติดไฟขึ้นมาแล้วครับ ขนลุกตลอดเลยอะขนแม่งแบบ ต้นคออะ ยังไงครับหืม ต้องจ้องจนเทียนดับไหมหรือยังไง คำตอบมันน่าจะอยู่ในห้องเนี้ยฮะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ะ อุ้ยเหี้ยล้าสายตาไปปุ๊บตุ๊กตาหล่น หลานก็จะทิ้งย่าเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ หลานก็จะทิ้งย่าเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ แม้แต่หลานคนเดียวที่ย่าเลี้ยงมาก็จะทิ้งย่าเหรอ ก็อยู่ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เฮ้ยเอ้ยรอบที่ห้าแล้วนะ โคตรพ่อโคตรแม่ง สุดแล้วนะสุดแล้วกูเนี่ย ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นนะคราวเนี้ย ทีวีเปิดไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยค้อนโอ้ย ตกใจเลยสัตว์ ลองกดเปิดของดูครับเจอค้อนครับ งัดดิ ก็งัดดิครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ Removing barricade ทำไมต้องมีหลอดด้วย มึงอย่าทำให้กูเสียวหลังได้ไหมเนี่ย กดค้างมาเลยครับ มันยังไงอะ แล้วเราทะลุออกมาที่ทางสามแยก ประตูปิดเองไปแล้วครับ ไปห้องอื่นไม่ได้จริงเหรอเนี่ย ก็ยังไม่มีกระดาษนะ แต่เรางัด ประตูไม้นั้นออกแล้วนะครับ มันต้องมีบางอย่างเปลี่ยนบ้างเดี๋ยววะใช่ไหม โอ้ย หญ้าขวางทางออกไว้อะนั่นคือทางออกปกตินะครับ แต่หญ้าขวางไว้ครับ ไอ้เหี้ยใจเกือบตกไปที่ตะตุ่มไอ้สัส กลัวเหลือเกิน อย่านะ ล็อกด้วยโอ้โหล็อกด้วย เลี้ยวผิด ต้องทำยังไงอะ เชี่ยแม่งเหลือทางเดียวให้ไปไอ้สัส โคตรแย่เลย มาอืม ก็ล็อกอยู่ดีไหมอะ โอ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นครับ เรากลับมาที่ส่วนของออฟฟิศอีกรอบนึงว่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ยอมเฉลยว่าทำอะไรครับ ทางเลือกสุดท้ายของเราคืออะไรกันแน่เจมส์ทำอะไรลงไปกับย่าครับแต่ถ้าสมมุตินะติ๊ต่างว่าเจมส์ลงมือฆ่าย่านั่นคือกรรมตามสนองเลยนะ reverse ก็คือเหมือนแบบย่าไปฆ่าพ่อแม่แล้วนี่ก็ฆ่าย่าอีกทีนึงคือแบบ ทุกอย่างแม่งเป็นกงกรรมกงเกวียนมากๆเดี๋ยวเราต้อง
James.
มาแล้วครับ เจมส์
It's been a while since our last encounter.
สักพักหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย
That was a lot of information to absorb.
นั่นเป็นข้อมูลเยอะมากที่ นายได้
I hope you got most of it, but I'll try to summarize the best that I can.
ซึมซับ เข้าไป เดี๋ยวฉันจะ พยายามสรุปให้นายฟังแล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
You were trying your hardest to get by high school while also taking care of your grandmother,
นายเนี่ยพยายาม อย่างดีที่สุด แล้วในการร่ำเรียนแล้วก็ดูแล คุณย่าไปด้วย
along with holding a part-time job.
แถมยังทำงานพาร์ทไทม์อีกต่างหาก
At the end of high school,
และในตอน จบของการเรียน
you had amazing grades and received a full ride scholarship.
มัธยมปลาย นายมีเกรดที่ยอดเยี่ยมได้ เรียนทุนด้วย
The only problem was you would have to leave your grandmother to attend college.
ปัญหาเดียว คือ ต้องทิ้งย่าเพื่อไปเรียนมหาลัย
She raised you all by herself after your parents passed away.
แต่คุณย่าเลี้ยงนายมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่พ่อแม่นายตาย ไป
It tore you up inside,
มันทำให้นาย รู้สึก
knowing that you would have to abandon her to move forward in your life.
รู้สึก ผิดครับ รู้สึกผิดกับการที่ต้องทิ้งย่าเพื่อมีชีวิต
Slowly but surely, her condition kept deteriorating, to the point where it was an extreme burden to provide care for her.
ต่อไป แต่ถึงอย่าง นั้นอาการของ ย่าก็แย่ลง เรื่อยๆจริงๆ ถึงจุดที่ไม่สามารถจะ ดูแลเธอได้อีกต่อไป
You had to make a choice:
นายเลยต้อง เลือก
abandon her and move on with your life,
ทิ้งเธอไว้แล้วใช้
or
ชีวิตต่อไป
throw away a full ride scholarship and sacrifice your potential to take care of her.
หรือ โยนทุนการศึกษาทิ้ง แล้วเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อดูแล เธอ
Are you ready to find out what choice you made?
อยากรู้หรือยังว่านายเลือก ช้อยไหนไป
This is kind of exciting,
ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
isn't it? Well, I won't make you wait any longer.
งั้นฉันจะไม่ให้นายต้องรออีกต่อไปแล้ว
You chose to stay.
ในเมื่อนายเลือกที่จะอยู่
You felt that it would be wrong to abandon her,
เอ้า เราเลือกที่จะอยู่ดูแล ย่านะครับ
especially when she needed you the most.
นายรู้สึกผิดที่จะ ต้องทิ้งเธอไป
She took care of you when you were abandoned, right?
เพราะว่านายก็ดูแลเธอตอนที่นายถูก
You were just returning the favor.
เพราะว่าเธอก็ดูแลนายตอนที่เธอหุ้ย
If you haven't noticed, this area represents your old job.
เพราะว่าคุณย่าก็ ดูแล เราตอนที่เราถูกทอดทิ้งเหมือนกันนะ ครับ
The one you worked while taking care of your grandmother after you graduated.
นายเลยต้องการจะ ตอบแทนบุญคุณ สรุปว่าเราเลือกที่จะอยู่ต่อนะครับ อยู่ดูแลคุณย่าด้วยความรู้สึกที่ว่าคุณย่าเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก เราก็เลยต้องตอบแทนบุญคุณ พอเรียนจบม.ปลาย เราเลือกที่จะออกมาทำงาน ซึ่งนี่มันบอกว่านี่คือการจำลองสถานที่ทำงานของนายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือที่ทำงานของเราครับ เพื่อที่จะได้ดูแลคุณย่าได้ เขาบอกให้หาการ์ดมา sign in ก่อน อืม ไอ ดี card sign in อ่ะ ตรงนี้ sign in ไปไหนครับ เขาต้องมีทางออกนะ ให้เรียงกล่องห้าสิบกล่อง มาลองดู เรียงกันไปครับ นี่คืองานของเราหลังจากที่ตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ดูแลคุณย่า งานแบบนี้ งานเรียงกล่องแบบนี้ งานแบบไม่ได้ใช้สมองเท่าไหร่ ใช้แรงงานเป็นหลัก ผมก็จะเรียงนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน แต่มันก็ไม่น่าไว้ใจ
James,
เจมส์
are you having fun organizing those boxes?
สนุกไหม ที่ได้เรียงกล่องพวกนั้นเนี่ย สนุกไหมล่ะ มึงก็ลองมาเรียงดู สนุกแน่ถ้าไม่มีอะไรโผล่มา ก็ยังสนุกได้อยู่
Are those boxes heavy?
กล่องพวกนี้มันหนักไหมล่ะ
Get pretty tiring doing this
นายคงต้องเหนื่อยมากแน่ๆที่ต้องทำงานแบบนี้แปดชั่วโมงต่อวันห้าวันต่อสัปดาห์ มาทำเป็นรู้ดีเรื่องชีวิตกูอะมาสอดรู้สอดเห็นกับชีวิตกูดีกว่า กูเหนื่อยไม่เหนื่อยกูก็ทำเพื่อย่ากูเว้ยถึงแม้ว่าย่ากูจะไม่ปกติก็ตาม ต้องเรียงกล่องกันต่อไปครับ
Hey, I think you missed one. Look over there, in the corner.
นี่ ฉันว่านายพลาดไปกล่องหนึ่งนะลองดูตรงนั้นสิที่หัวมุมเนี่ย มุมไหนวะ มุมไหนวะ มุมไหนของมึงเนี่ยมึงจะทำอะไรกูอีกแล้วเนี่ย The corner คือหัวมุมนะครับ ไอเชี่ยนี่แปลกๆแล้ว มุมห้องเหรอ มึงจะเล่นอะไรกูเนี่ยขนกูลุกแล้วนะโอ้แต่ก็งานหนักนะทำอย่างเงี้ยขนไปขนมาห้าสิบกล่อง
Does it get tiring?
เหนื่อยหรือยังล่ะฮะ
Doing this job day after day,
ทำงานแบบนี้วันต่อ
only to come home having to care for your elderly grandmother.
วัน ทำงานเสร็จต้องกลับมาดูแลคุณย่าที่แก่งำเหงือก จ้ะ จะสื่ออะไรอ่ะ พูดมาเลยดีกว่าจะสื่ออะไรเกมแม่ง เกมมันกวนตีนนะเอาจริงๆนะมันกวนตีนนะเนี่ย
Do you ever feel regret?
เคยรู้สึกเสียใจบ้างไหม
You should have just taken the scholarship and ran off.
จริงๆนายควรจะรับทุนการศึกษานั่นแล้วก็หนีไปจากที่นี่ซะ แม่งทำให้เรารู้สึก คิดตามนะเกมอ่ะ คือไอการแบบวิ่งหยิบของนี่มันไม่ใช่ฟังก์ชันอะไรหรอกแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยชีวิตจริงของตัวละครแม่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วมึงเคยรู้สึกแบบเสียใจไหมที่ไม่เอาทุนในวันนั้นน่ะ แล้วมานั่งทำอย่างเงี้ย
Think of all the potential you wasted.
คิดถึงสิ่งที่นาย เสียไปสิ
Was it worth it?
มันคุ้มไหม
Doing the same thing every single day.
ทำเหมือนเดิมทุกๆวันอย่างเงี้ย เสียดายไหมสิ่งที่เสียไป
Are you anxiously waiting to get home, or do you find this job more tedious than taking care of her?
นายรู้สึกว่าการทำอย่างนี้มันสบายใจดีไหมล่ะดีกว่าการต้องกลับบ้านไปดูแลคุณย่าหรือเปล่า กลับบ้านไปก็ไปเจอคุณย่าแก่ๆที่แบบอาการไม่ปกติเหมือนคนใกล้ตาย งานแบบนี้สบายใจกว่าไหมนะผมจะเก็บไอ้กล่องที่มีลายนี้ก่อนครับเพราะมันอยู่ไกลสุดแล้วผมรู้สึกเสียว เวลาที่ผมต้องเดินเข้าใกล้ประตูนี้ผมรู้สึกแปลกๆผมว่ามันแปลกๆผมจะเติมเข้าไปก่อน
It might seem like I'm trying to belittle you, But I'm just relaying the thoughts you had at the time.
เหมือนกับฉันพยายามจะทำให้นายไขว้เขวแต่จริงๆแล้วฉันแค่เรียบเรียงความคิดของนายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นออกมาต่างหาก เป็นเสียงสะท้อนในใจเราครับ ที่มันบอกนะที่มันพยายามจะทำอยู่ตอนนี้ สี่สิบเอ็ดแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบห้าแล้ว
It's an interesting concept, isn't it?
เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
The future.
เสียสละอนาคตเพื่อปัจจุบัน
Sacrifice what
เสียสละทุกอย่างเพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนคุ้มไหม มึงว่าคุ้มไหมล่ะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เกมมันให้กูเรียงครบห้าสิบอันจริงๆด้วย ห้าสิบ คุ้มไหม
Wow, great job, James.
ว้าว ทำได้เยี่ยมมากเจมส์
Are you ready to start all over again tomorrow?
อยากเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้ไหมล่ะไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ต้องทำอย่างนี้อีกครับนี่คือสิ่งที่แบบว่าเกิดขึ้นจริงคือคือต่อให้เสร็จแล้วแต่พรุ่งนี้ก็ต้องทำอย่างนี้อีกแล้ววันต่อไปต้องทำอย่างนี้อีกแล้วให้กูไปไหนกลับเหรอ ไปไม่ได้นี่ ทำเสร็จแล้วอ่ะ อืมออกได้แล้วครับ ห้องผู้จัดการ แล้วก็กลับ บทนี้เป็นการเรียนรู้ชีวิตเราว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตัดสินใจอยู่บ้านนะครับ อยู่ดูแลคุณย่าแล้วก็ทำงาน เป็นงานง่อยๆที่ต้องทำทุกวันแบบนี้แล้วเรากลับมาบ้านครับ ทำงานเสร็จ กลับมาบ้านครับ จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวัยทำงานของเขาคลิปหน้าติดตามให้ดีนะครับแต่วันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนคลิปต่อไปผมว่าเอาเรื่องความเครียดทั้งหมดที่สะสมความรู้สึกสับสนในตัวเองที่แบบว่าไม่รู้ว่าตัดสินใจผิดหรือถูกอาจจะมาลงที่คุณย่าก็ได้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันจะดาร์กขึ้นอีกได้อีกรอติดตามให้ดีในวันต่อไปนะครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าติดตามช่องนัทปิ่นโตให้ดีกด subscribe ให้บ้างนะจ๊ะกดไลค์กดคอมเมนต์บ้างนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ